วันนี้พามาร้านสตรีทฟู้ดชื่อดังพิษณุโลกทับทิมกรอบ 3 หนุ่มใครมาพิษณุโลกก็ต้องมากิน ร้านเปิดมานานนานนานกว่า 20 ปีนะคะตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามตลาดใต้นะคะ สามารถจอดรถได้ในปั๊มปตทเปิดตั้งแต่ตอนเย็นเป็นต้นเมนูทางร้านก็มีหลากหลายนะคะ มีทั้งธรรมดา มีแบบพิเศษ มีแบบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะเป็นสตรีทฟู้ดเนาะก็จะเป็นที่นั่งเป็นแบบเก้าอี้อยู่ในซอกตึก ก็ถือว่าคลาสสิกนี้เรามาสั่งเลยนะคะทับทิมกรอบนะคะวันนี้มีมะพร้าวแล้วก็มีถั่วแดงแล้วก็มีสมหวังด้วยนะคะ
นั่นเลยวันนะ
ถ้วยขนาดนี้ราคาอยู่ที่ 30 บาท แน่นอนค่ะเป็นราคาถูกที่สุดของร้านที่เราซื้อกินนะคะ อันนี้ก็มาชิมเลยนะคะ ทับทิมกรอบของที่นี่ต่างจากที่อื่น คือเป็นทับทิมกรอบที่เป็นสมหวังโดยตรงอะนะคะ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีขนมปังปิ้งแสนอร่อยเป็นปังปิ้งเตาถ่านลูกเล็กๆนะคะ ลูกละ 7 บาทนะคะแล้วก็มีให้เลือกหลายไส้ถ้าชอบยังไงก็ลองมากินกันได้นะเรากินแล้วก็ว่าก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ
ไส้
ก็รสชาติใช้ได้เลยราคาก็ถือว่าไม่แพงยังไงชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ
แพงนะคะ